ก็มีปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆเจ้าของธุรกิจหลายๆคนนะครับที่ทำทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่โพสต์ Facebook ทำกราฟิกสั่งซื้อของดูแลร้านอะไรพวกนี้ครับคือไม่ว่างที่จะมาโพสต์เป็นเวลาครับเช่นทุกวันเนี่ยถ้าเกิดเราอยากลงคอนเทนต์ตอนหนึ่งทุ่มทุกวันนะครับถ้าง่ายสุดก็คือว่าเราก็เข้ามาตอนหนึ่งทุ่มหน้า Facebook แล้วเราก็กดโพสต์ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเจ้าของธุรกิจทำเองมันเป็นไปได้ยากมากๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAMN Academy นะครับวันนี้ทุกคนอยู่กับแอมยุทธนานินธรรมชาติครับก็ DAMN Academy นะครับจะเป็นช่องทางในการแชร์ความรู้และประสบการณ์จริงในการทำธุรกิจของพวกเรานะครับแชร์ด้วยภาษาง่ายๆสไตล์คนทำธุรกิจแชร์ให้เพื่อนฟังครับผมซึ่งสมัยก่อนนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่เรียกว่าการตั้งเวลาหรือว่า schedule ให้เราได้นะครับคือเราโพสต์ลงไปปุ๊บเราบอกว่าให้มันเผยแพร่ตอนหนึ่งทุ่มมันก็สามารถทำได้จริงๆ Facebook นะครับไม่ได้เอาฟังก์ชันนี้ออกไปนะครับแค่ย้ายที่เท่านั้นเองย้ายเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Creator Studio ฮะสำหรับคนที่โพสต์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอตัว Creator Studio ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันนะครับไปดูกันเลย อ่ะเอาแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาดูที่หน้าเพจกันก่อนนะครับเพื่อพิสูจน์ดูว่าไอ้เครื่องมือตั้งเวลาเนี้ยมันไม่มีจริงๆนะมาถึงปุ๊บเราก็กด create post ถูกไหมครับถ้าเราจะโพสต์อะไรเนาะอ่ะกด create post เสร็จปั๊บเราก็เลือกรูปเลยนะครับเลือกรูปเลย เอารูปนี้ละกันนะครับเอารูปนี้ละกัน Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะครับทีนี้ลองไปดูข้างล่างครับถ้าเกิดเรากดโพสต์นี่ปุ๊บมันจะโพสต์ขึ้นไปเลยมันไม่ใช่การตั้งเวลานะครับมันคือการที่เราบอกว่าโพสต์ได้เลยนั่นเองนะครับทีนี้สังเกตดูว่าปุ่มตั้งเวลามันจะหายไปแล้วทีนี้ครับมันจะมีตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับเนี่ย post schedule is available in publishing tool ก็คือมันย้ายไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Creator Studio แล้วนั่นเองถ้าเกิดเราจะตั้งเวลาครับหลักการง่ายๆครับมีอยู่สองทางที่จะเข้าไปถึงตัว Creator Studio ได้วิธีแรกครับคือเรากดตรงปุ่มนี้ฮะเนี่ย publishing tool ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเรากดเลยนะกดปุ๊บเลยนะครับอ่ะพอกดเข้าไปแล้วนะครับผมให้เราหาดูข้างบนนะครับเนี่ย manage all your posts in Creator Studio นะครับให้เรากด try it now ตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือวิธีแรกที่เข้าไปได้นะครับทีนี้วิธีที่สองนะครับเป็นวิธีที่ง่ายกว่าวิธีแรกอีกเราเข้ามาในหน้าเพจเหมือนเดิมนะครับพอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยดูเมนูด้านซ้ายมือนะครับจะเห็นมีคำว่า publishing tool ตัวนี้อยู่นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับอ่ะให้เรากดเข้าไปตัวนี้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมทีนี้ไม่ต้องสนใจครับหาคำว่า Creator Studio ครับอ่าซึ่งมีทางเข้าให้ได้สองทางเหมือนกันก็คือข้างบนนี้มีคำว่า Try it now หนึ่งแต่อันเนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะหายไปนะครับเราสามารถปิดมันได้นะครับถ้าปิดตรงนี้ไปมันก็จะหาไม่เจอถูกไหมทีนี้ครับลองมาดูด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับตรงคำว่า Tool ตัวนี้ครับจะมีคำว่า Creator Studio อยู่ตรงนี้เลยให้เรากดเข้าไปเลย เห็นไหมครับก็เข้ามาในหน้า Creator Studio เหมือนกันได้แล้วนะครับผมทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้บ่อยๆเนี่ยเราสามารถ bookmark หน้านี้ไว้ได้เลยนะครับอ่าเราเอา ยู อาร์ แอล ตรงนี้แล้วเรา bookmark ไว้ได้เลยเดี๋ยวไปดูวิธีโพสต์กันเลยนะครับว่าเราตั้งเวลายังไงอันดับแรกก็ไปที่ปุ่มสีเขียวๆนี่เลยครับเด่นสง่าอยู่เลยนะครับชื่อว่า Create New นะฮะกดไปเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็โพสต์ธรรมดาเลยนะครับอ่าสมมตินะครับผมจะโพสต์ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง New Year นะครับไม่ใช่ New Year นะอืมเกือบไปแล้วเราก็เพิ่มรูปธรรมดาเลยนะครับ คือตรงนี้เราก็ add รูป add วิดีโออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราต้องการจะโพสต์ได้เลยนะครับทีนี้ครับให้เรามากดดูสังเกตตรงนี้ครับมันจะมีปุ่มคำว่า Public นะครับแล้วก็มีลูกศรลงตรงนี้ถ้าเกิดเรากด Public ก็คือโพสต์เลยเหมือนกันไม่ต่างอะไรกับการโพสต์หน้าเพจเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะตั้งเวลาให้เรามากดที่ลูกศรลงตรงนี้ฮะ กดเปี้ยงเข้าไปเห็นไหมครับมันจะมีตั้งเวลาโพสต์นะครับหรือว่า save draft และอันสุดท้ายก็คือการ back date นั่นเอง back date ก็คือว่าเราโพสต์ย้อนหลังอะเรียกว่าโพสต์ย้อนหลังนะครับสมมติเราอาจจะลืมโพสต์ในวันปีใหม่ไปอะไรเงี้ยครับอยากจะกลับไปโพสต์วันปีใหม่ใหม่ซึ่งเราต้องใช้ตัว back date ตัวนี้อ่าแต่ตอนนี้ครับเราจะมาตั้งในเรื่องของการตั้งเวลาเนาะหรือว่าที่เรียกว่า schedule post นั่นเองนะครับเราก็เลือกที่ schedule post เลยนะครับอ่าถ้าเราจะตั้งเวลาให้โพสต์ประมาณอ่าวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้แล้วก็ให้มันเป็นเวลาอ่าหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลยแล้วเราถ้าเกิดเรามั่นใจเราก็กด save ได้เลยนะครับกด save ตรงนี้ปุ๊บยังไม่เสร็จนะครับคุณสังเกตดูว่าตรงเนี้ยปุ่มอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนเป็นคำว่า schedule post เนาะอ่าเราก็ไปกดคำว่า schedule post เป็นอันเสร็จแล้วครับ ทีนี้พอเรากดตรงเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะมาขึ้นในหน้า list ให้เรานะครับสังเกตดูว่าตรงนี้ครับตรง post status นะครับมันเป็น schedule อยู่นะครับแล้วก็ schedule ก็คือให้โพสต์วันที่ สิบห้า ตอนเวลาหนึ่งทุ่มเพียงแค่นี้เองครับผมทุกคนก็สามารถตั้งเวลาการโพสต์ได้แล้ว โดยที่ทิปลับของผมนะครับก็คือว่าเราจะเสียเวลาวันหนึ่งนะครับมานั่งคิดคอนเทนต์นั่งทำรูปกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับแล้ว schedule ไปถึงอาทิตย์หน้าได้เลย ไม่ต้องมานั่งแบบเอ้ยวันนี้ต้องโพสต์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดชอบคอนเทนต์สไตล์นี้นะครับที่พวกเราเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะนะครับผมยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
ดังจริงๆ